สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่องเสือใหญ่ชาแนลนะคะ วันนี้แม่ดอลล่าพาเพื่อนๆมาเปิดบรรยากาศนะคะ ไก่ย่างแล้วก็ทำต้นไม้ไปด้วยนะคะ ก็วันนี้จะพาเพื่อนๆมาจัดกระถางพลูด่างนะคะ นี่ค่ะ พลูด่าง แม่ดอลล่ามีพันธุ์ของพลูด่างนี่เยอะเลยค่ะเพื่อนๆทั้งพลูด่างยักษ์ ทั้งพลูราชินีหินอ่อนใบเล็ก ทั้งพลูราชินีหินอ่อนใบใหญ่ แล้วก็พลูด่างธรรมดานะคะ มันเยอะทีเนี้ย แม่ดอลล่าก็จะจัดกระถางนะคะ จัดใส่แก้วอย่างนี้ค่ะ ที่เราไม่ใช้แล้วนะคะเพื่อนๆ อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ คือฝาเขาเนี่ย ขึ้นราหมดนะคะ ฝาใช้ไม่ได้แล้ว อันนี้คือแก้วน้ำนะคะ แก้วน้ำก็จะจัดกระถาง ชำน้ำนะคะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็เอาเจ้าพลูด่างลงไป แล้วก็ไปวางไว้ในออฟฟิศหรือว่าในจุดที่เราอยากวางนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศแล้วก็พอเราไปวางในออฟฟิศเนี่ย ก็เพิ่มความสดชื่นให้ออฟฟิศนะคะ เมื่อกิ่งพันธุ์ของเราเนี่ย เกิดรากขึ้น เราก็เอามาปลูกลงดินหรือว่าปลูก กับไม้อิงอาศัยได้นะคะ ก็ win-win นะ <laughs> win-win คือ ได้ทั้งความสวยงามแล้วก็เป็นการขยายพันธุ์พลูด่างไปในตัวด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่แม่ลาล่าก็เตรียมแก้วมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็กิ่งเนี่ย ก็เลือกกิ่งที่ เราอยากปลูกอยากขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ เราก็เอามาชำน้ำ แล้วก็ ใส่แก้วสวยๆเก๋ๆเนี่ยไปวางในออฟฟิศเมื่อเขาเกิดรากนะคะเพื่อนๆเกิดรากขึ้นเกิดรากขึ้น เรามีเวลาที่จะเอาเขาลงดินหรือว่าเอาไป ใส่กระถางที่มีดิน เราก็สามารถที่จะ ยกจากแก้วนี้ไปปลูกได้เลยนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะพลูด่างนะคะ มาทำกันเลยค่ะ อันดับแรกก็คือเลือกกิ่งพันธุ์นะคะ ก็เลือกเลย อยากได้กิ่งไหนก็เอากิ่งนั้นแหละค่ะนะคะเพื่อนๆ อันนี้แม่ดอลล่าจะเอาสีนี้นะคะ ก็ตัดแต่งให้สวยงาม นะคะ ตัดแต่งเขาให้สวยงาม ตัวนี้น่าจะเป็นพลูด่างยักษ์นะคะ กิ่งของพลูด่างยักษ์ นี่ค่ะ รากอากาศเขาเดินแล้ว แต่แม่ดอลล่าอยากให้รากเขาเยอะกว่านี้นะคะ ค่อยลงดินก็ชำน้ำ แล้วก็ใส่กระถางไว้เมื่อเขารากเดินดี เป็นที่พอใจของแม่ดอลล่าแล้วก็ค่อยเอามาปลูกใส่ไม้อิงอาศัยนะคะเพื่อนๆ ใบไหนไม่สวยก็เด็ดทิ้งได้เลยค่ะ นะคะ คือเราไม่ได้ทำขาย เรา ปลูก ไว้ในสวนของเราเอง ก็ไม่ต้องแบบ ทำรีบๆนะคะ ทำแบบสบายๆ เป็นการพักผ่อนไปในตัวเลยนะคะ เติมน้ำเข้าไปค่ะเพื่อนๆ หอมไก่ย่าง <laughs> ย่างไก่ค่ะ ย่างไก่แต่เช้าอากาศดีๆ ก็เลยย่างไก่นะคะวันนี้ เลยออกมาทำต้นไม้นอกสถานที่กลางสวนเลยค่ะ ก่อนเข้าออฟฟิศนะคะ เติมน้ำเข้าไปนะคะ แล้วก็เราก็เลือกกิ่งพันธุ์ที่เรา นี่ค่ะ การชำน้ำของพลูด่างเนี่ย เป็นการขยายพันธุ์ที่ง่ายนะคะ แม่ดอลล่าชอบวิธีนี้ค่ะ คือจะไม่เอาไปปลูกเลยนะคะ แม่ดอลล่าจะชำน้ำไว้นะคะ ชำน้ำไว้ จนกว่ารากเขาจะเดินดีเสร็จแล้วก็ ค่อยเอาไปปลูกเมื่อเรามีเวลานะคะ ถ้าเราไม่มีเวลาก็ให้เขาอยู่อย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆ เขาก็อยู่รอดปลอดภัยนะคะ อยากได้แน่นขนาดไหนเราก็จัดแต่งกระถางของเราได้นะคะ อันนี้คือพลูราชินีหินอ่อนนะคะ ถ้าเรา เอาไปลงดินเนี่ย เขาก็จะเป็นพลูราชินีหินอ่อนใบใหญ่ การดูแลรักษาการเลี้ยงของพลูด่างนี่ไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆ คือ เรารดน้ำทุกวัน แล้วก็ ให้เขาอยู่ในที่ แดดรำไรนะคะ แล้วก็การให้ปุ๋ยของแม่ดอลล่าก็จะให้เดือนละครั้งหรือ2เดือนครั้งก็คือให้ปุ๋ยคอกบริเวณโคนต้นของเขานะคะ ก็แค่นั้นก็จบค่ะ สำคัญคือการให้น้ำนะคะ แม่ดอลล่าก็คือเลี้ยงแบบ ให้น้ำเขาแบบเต็มที่เลยค่ะ จะไม่ขาดน้ำเลยนะคะ ยกเว้นหน้าฝนที่ฝนตก เราก็สามารถที่จะ ให้ น้ำฝนน่ะ ทำความชุ่มชื้นให้เขานะคะ หน้าฝนนี้เราก็จะไม่เหนื่อยมากนะคะ สำหรับพลูด่างเนี่ยก็คือให้เขา อยู่อย่างนั้นแหละค่ะ ได้รับน้ำฝนแล้วก็พอนะคะเพื่อนๆ กระถางนี้น่าจะพอแล้วค่ะ ได้ทรงสวยตามที่แม่ดอลล่าพอใจแล้วนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แค่นี้ค่ะ นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆอยากชำลง สมมติว่าอยากทำขายก็ ชำลงวัสดุเพาะได้เลยค่ะนะคะพลูด่างเนี่ยเขาง่ายนะคะ เขาง่ายขยายพันธุ์ง่ายง่ายนะคะ คือ อย่างเงี้ยเราได้หลายต้นเลยนะคะ ถ้าทำขายเนี่ย เพราะว่าตัดตามข้อปล้องเนี่ย ข้อปล้อง ข้อปล้องอย่างนี้ใช่ไหมคะ รากเขาก็จะออกตามนี่ค่ะ ตามนี่ แล้วก็เขาก็จะเกิดหน่อขึ้นมาตามข้อของเขานี่ค่ะ ก็ได้หลายกระถางเลยนะคะ นี่ นะคะ ส่วนกระถางใบนี้ เห็นไหมคะเพื่อนๆ คือเลื้อยไปทั่วเลย ก็สามารถที่จะตัด ตัด ตัด ตัดชำน้ำได้เลยนะคะ ยอดของเขา เป็นอะไรที่ง่ายมากค่ะ พลูด่างนะคะ ส่วนนี้คือพลูปีกนกนะคะ ที่แม่ดอลล่าชำไว้ นี่ได้ผลแล้วค่ะเพื่อนๆ อย่างนี้คือรากเขาเดินแล้วนะคะ เขาทอดยอดใหม่แล้วนะคะ ก็ได้ พลูปีกนกเพิ่มอีกหนึ่งกระถางนะคะ เอ้ย อันนี้ไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือ พลูบราซิล นี่คือพลูบราซิลค่ะ นี่ค่ะ ลายด่างด้านในนะคะ นี่ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เราก็จะเอาไปฝาก คนที่เราอยากให้ได้นะคะ หรือว่าเราจะไปวางไว้ในจุดที่เก๋ๆบริเวณบ้านของเราได้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะ ส่วนนี้ก็คือออมเงินนะคะ ออมเงินนี่สวยมาก แล้วทีนี้แม่ดอลล่า ให้แสงของเขาแค่ครึ่งวันนะคะ เขาก็เลยเอนหาแสงที่จริงออมเงินเนี่ย เขาชอบแดดมากนะคะ ชอบแดด ถ้าให้แดดตลอดวันจะดีค่ะ ลำต้นเขาก็จะตั้งตรงอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่คือออมเงินสวยๆเลยค่ะ ใส่กระถางแบบนี้ก็สวยค่ะ เพิ่มมูลค่านะคะ อันนี้คือเงินไหลมาด่างนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เงินไหลมาด่าง ก็นี่ก็ตั้งต้นตั้งตัวได้แล้วค่ะ ด่างทุกใบเลยค่ะ ด่างทุกใบ ด่างสวยๆเลยนะคะ ก็สามารถที่จะ เปลี่ยนกระถางแล้วก็ ตั้งหลักตั้งค้างให้เขาได้นะคะ เงินไหลมานะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ แต่ละวันของแม่ดอลล่าก่อนเข้าออฟฟิศก็จะ ทำประมาณนี้ค่ะ ถือคติว่าปลูกวันละต้นนะคะ วันละต้น อาจจะเป็นต้นที่ซ้ำๆกันแต่เราขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นงานอดิเรกที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้นะคะ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็สามารถที่จะทำขายได้เป็นการเพิ่มรายได้อีกทางหนึ่งนะคะ ค่ะวันนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมานี่ค่ะจัด กระถาง พลูด่างยักษ์นะคะ โดยวิธีการชำน้ำนะคะ พลูด่างยักษ์พลู ด่าง ปกติค่ะไม่ยักษ์นะคะ ก็มาใส่กระถางไว้ใส่ แก้วไว้